มันแย่ลงทุกคืนอีกแค่สามวันจะได้จูบลามเมืองนี้สักที ไลทโฮมานรู้แล้วกำลังไปฮัลโหลจิลเธอโอเคนะแรดนั่นน,นย <B ank S 1> ายเหรอฟังนะเธอต้องรีบออกมาจากที่นั่นนายพูดเรื่องอะไรเนี่ยไม่มีเวลาอธิบายลแล้วเธอต้องรีบหนีออกมาเดี๋ยวนี้ก็ได้ให้ฉันหยิบปืน ไปจากที่นี่ Ya, ya. ฉันก็ไม่รู้ะแต่ตอนนี้ยากหน่ายสำหรับเจ้าหน้าที่สตาที่เหลือสองคนในเมืองแค่เธอกับฉันฉันไม่อยู่นี่หรอกนะดูรอบๆสิยิ่งอยู่นานเท่าไหร่ก็ยิ่งแย่ลงทำไมเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ฉันก็ไม่รู้แต่พอเกิดเรื่องมันก็บานปลายมาเป็นแบบนี้เหมือนที่อักเลแต่แย่กว่า เฮ้เฮ้เดี๋ยวข้างล่างนี่ที่ตายสิดเราต้องฝันไปแน่ทำไมถึงมีคนติดเชื้อกันเยอะขนาดนี้เรนพวกมันมาแล้วไอ้นี่มีพวกมันเต็มไปหมด เราอยเป็นทีมใช่ไหมแน่นอนสิงั้นก็ทำเพื่อฉันและอย่าพลาดเหมือนกับฉันไปฉันเสียใจแบรนด์โทษที พาไปจอดรถเร็วตึกจอดรถสินะเข้าใจแล้วคุณคะคุณไม่เป็นไรเนอะถอยไปอย่าเข้ามาใกล้ฉันเลยนี่ไม่เอาเนอะมีเฮลิอคอปเตอร์กำลังรอพาคุณไปยังที่ปลอดภัยปลอดภัยอะไรละ่ะฉันไม่ออกไปข้างนอกหรอกตึกจอดรถอยู่ไม่ไกลฉันพาคุณไปที่นั่นได้ปลอดภัยที่เดียวคุณนา้ดนี่คุณคุณชื่ออะไร ฉันที่คุณไว้ที่นี่ไม่ได้นะฉันทื่ลาริโรัรโซไอฉันรูดนะไม่อยากจะแย่งที่ลงไปของพาลานเลย Tai ทีสิบบ้าเลยถึงตาฉันบ้างละไอ้เวน จเย็นไว้ผมมาช่วยแล้วนายเป็นใครมาทำอะไรผมชื่อคาร์ลอสผมมาช่วยคุณมาเถอะรีบพาคุณไปที่ปลอดภยัยผมว่าเราน่าจะปลอดภัยแล้วหวังว่างั้นเพราะเราช่วยกันพาเพื่อาชีวิตมาที่นี่ที่นี่มันที่ไหนล่ะคนของผมช่วยกันเปลี่ยนรถไฟใต้ดินไปที่หลบภยัย มันปลอดภัยฉันไม่เป็นไรพื้นที่ส่วนตัวสินะโอเคเข้าใจแล้วเอาละไปกันโธ่ไม่เอานะไอ้บ้าที่ไหนมัเปิดประตูนี่ได้เนี่ยโทษทีนะเราคงต้องอ้อมไปนี่นายรู้เกี่ยวกับไอ้ตัวบ้านั่นไหมไม่เลยผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อนแต่มันไม่ใช่ซอมบี้มันมีเป้าหมายแล้วมันจะไม่หยุดจนก,กว่ามันจะทำสำเร็จคุณชอบมันเหรอไม่ลยะ ยกให้นายแล้วกันฟังนะคุณอยู่กับยอดฝีมืออยู่แล้วผมขึ้นหน่วยต่อต้านอันตรายจากการแพร่ระบาดของอัมบล่าเรียกสั้นๆ่ b c s นี่เอาจริงดิแม่งล้อฉันเล่นใช่ไหมเนี่ยพวกนายนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดโวคุณพูดอะไรคุณไม่ต้องเชื่อใจผมก็ได้แต่ผมจะไปที่หลบภัยจะมาด้วยกันไหมมาเถอะมาอยู่ทีงนี้ เฮ้หัวหน้าสาวสวยคนนี้น่าจะช่วยเราได้คารลอสนายไม่คิดจะถามชื่อสาวสวยคนนี้หน่อยเหรอเธอคือเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงของกรมตำรวจเมืองแรคคูนชื่อของเธอนั้นคืออะไรสักอย่างวาเลนไทน์ฉันชื่อจิว ยินดีที่ได้พบคุณนะจิวผมคือหัวหน้าหน่วย UBCS มิคาเอลหน่วยของผมถูกส่งมาเพื่อช่วยเหลือผลเรือนโอ้แล้วทางคุณเป็นยังไงบ้างล่ะเมืองนี้ถูกตาทางปล่อยวัดแล้วเป็นเขตกักกันชาวเมืองหลายแสนคนพากันล้มตายหรือจะเรียกให้โชก,ก็คือพวกเขาตายไม่สนิท ผมเสียคนในหน่วยของผมไปหลายคนแล้วแค่เอาตัวรอดกันตอนนี้ก็เกินที่ผมจะรับมือแล้วเงินคุณก็น่าจะขอบคุณนายจ้างของคุณนะอืมก็จริงแต่พวกเราก็ทำถ้าที่ทาได้แล้วถ้าทําให้รถไฟใช้การได้เราก็จะช่วยพาพวกเขาหนีไปได้แต่เราอยากให้ช่วยคนของผมนะทําคนเดียวไม่ไหว ก็ได้ฉันเอาด้วยแต่ฉันทำเพื่อพวกเขาไม่ใช่พวกคุณโอเคเยี่ยมเลยยังไงก็เป้าหมายเดียวกันขอบคุณนะจิวเอาละคุณยอดตำรวจเอานี่ไปะจะได้ใช้ติดต่อกันได้ฉันรู้ว่าวิทยุเอาไว้ทำอะไรเอาละก่อนอื่เลยเราต้องเตรียมอุปกรณ์ของคุณให้พร้อม ขึ้นไปชั้นบนคุณจะเจอของที่จำเป็นต้องใช้เข้าใจแล้วเจลนี่ผมนะคุณถึงข้างบนรือยังใช้กำลังไป แล้วแผนเป็นยังไงแต่แกนั่นให้ผมไปเคลียร์รางรถไฟคุณไปจัดการเรื่องเดินรถให้กลับมาออนไลน์ได้ไหมแล้วฉันต้องทำยังไงบ้างเริ่มจะททำให้ไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้ผมจะบอกทางให้ตอนคุณไปถึงถนนใหญ่แล้วรับทราบรีบมาจัดการกัน อีกหลายคนต้องรีบทำให้รถไฟกลับมาใช้การนดนะ ขลสฉันมาถึงถนนหลักแล้วต้องไปทางไหนต่อเห็นเสาส่งสัญญาณใหญ่ๆไหมนั่นคือโรงไฟฟ้าคุณต้องอ้อมไปทางซอยขวามือคุณถึงจะไปที่นั่นได้ในหมายถึงซอยที่ไฟลุกท่วมเนี่ยนะก็คงงั้นแต่าสาร้อนแรงอย่างคุณนะ่ะไฟแค่นั้นคงทำอะไรคุณไม่ได้หรอ <c oughs> อีบา้า สถานีดับเพลิงเมืองรัตคุณผมรู้ว่าพวกคุณกลัวแต่ขอให้หุทน,นไว้ก่อนเกิดไฟไหม้ในห้องครัวทั้งสองเราจะพาพวกคุณออกมาแต่ขอนคุณ <í ls> ตกองใจเย็นเข้าไว้อย่าพ <c oughs> ยายามไถลิบขอใครทางหนีไฟและอพยพกันมาจากทางนั้น <c oughs> Don't go. นัเหรอน่วย UBCS สินะใช่ระวังระวังอย่ามองแบบนั้นได้ไหมฉันไม่ได้ติดเชื้อนะโอเคมาดูแผลไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว ขเขาติดเชือ้อเขาอาจจะไม่ติดเชื้อก็ได้หน่วยสตาร์ใจอ่อนเงีย้ยเหรอมีหน้าละถึงตายกันเกือบหมดแล้วแกละ่ะ UBCS เท่าข้าพวกเดียวกันกันเหรอเขาจะกลายร่างล้างสังหรณ์ให้การเอาตัวรอดหายไปไหนลับไปที่สถานีรถไฟเถอะเราไม่ต้องการคนใจอ่อนอย่างคุณมาเกก,กะหรอก หลิ่นเยี่ยงกับโอ้ไม่อยากจะนึกถึงเลย 好吹。